ฉันคือตุ๊กตาผี มันผู้ใดก็ตามที่ได้ครอบครองฉัน มันต้องตาย
แม่หนูอยากได้ตุ๊กตาซื้อตุ๊กตาให้หนูหน่อยได้ไหมจะเอามาทำไมลูกวัยของหนูโตเกินจะเล่นตุ๊กตาแล้วก็หนูอยากได้อะแม่ไม่เอาแม่ไม่ซื้อให้หรอกเปลืองเงินเปลืองทองเอาไว้ซื้อของที่มีประโยชน์ดีกว่าแม่อะ แม่นะแม่แค่ตุ๊กตาตัวเดียวก็ไม่ซื้อให้ลูกทำไมใจร้ายแบบนี้เนี่ย
ใครก็ได้เอาฉันไปอยู่ด้วยที ฉันอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้วนะ ฉันทั้งเหงาทั้งว้าเหว่ ฉันต้องการเพื่อน
เสียงอะไรอะ
มองมาที่ฉันเดี๋ยวนี้ มองมา มองมา
นั่นตุ๊กตานี่ใครเอาตุ๊กตามาทิ้งเนี่ยน่ารักขนาดเนี้ยกล้าทิ้งน้องได้ยังไง ทำไมเราถึงรู้สึกถูกชะตากับน้องตัวนี้จังเลยอะถ้าอย่างนั้นเราเอาน้องตุ๊กตาตัวเนี้ยกลับบ้านด้วยดีกว่าอ้าวมิวกี้ไปไหนมาเนี่ยลูกไปเดินเล่นมาจ้ะแล้วนี่หนูไปเอาตุ๊กตามาแต่ไหนเนี่ยแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ซื้ออะทำไมถึงไม่ฟังแม่บ้างเลยฮะลูกคนนี้แม่ใจะเย็นๆสิอย่าเพิ่งบ่นตุ๊กตาตัวเนี้ยหนูไม่ได้ซื้อหนูเห็นน้องอยู่กองขยะก็เลยเก็บมาดูสิแม่สภาพน้องยังใหม่อยู่เลยดูไปดูมาแม่ว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะลูกเราไม่รู้ที่ไปที่มาของมันด้วยซ้ำเอาไปคืนที่เดิมเถอะลูกไม่นะแม่หนูจะไม่ยอมทิ้งน้องเด็ดขาดงั้นก็ตามใจ น้องตุ๊กตาจ๊ะเดี๋ยวเรามานอนกันนะพี่จะกล่อมน้องนอนเอง
มองมาที่ฉัน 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 ต่อไปนี้ชีวิตของแกเป็นของฉัน ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำตามทุกอย่าง เข้าใจไหม
เข้าใจ มิวกี้ลูกมากินข้าวได้แล้วจ้ะ มิวกี้หนูได้ยินที่แม่เรียกหรือเปล่าเนี่ย มิวกี้ ค่ะแม่ แม่เรียกหนูตั้งหลายครั้งทำไมหนูไม่ตอบแม่สักทีหนูไม่ได้ยินค่ะไปกินข้าวกันเร็ว มิวกี้กินข้าวสิลูกค่ะ
หยุด วางช้อนลงเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันไม่อนุญาต เธอห้ามกิน
อ้าวไม่กินแล้วเหรอลูกไม่กินแล้วค่ะหนูขอตัวก่อนนะคะ ลูกของฉันเป็นอะไรนะทำไมเดี๋ยวนี้ดูเหม่อลอยแปลกๆฉันเป็นห่วงลูกจังเลยอะ
ฉันจะเอาชีวิตของแก หยิบกรรไกรขึ้นมา แทงเข้าไปกลางหัวใจ
มิวกี้หยุดเดี๋ยวนี้นะลูกนั่นหนูกำลังจะทำอะไรอะแทงเข้าไปกลางหัวใจหนูบ้าไปแล้วเหรอมิวกี้ทำไมหนูต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยหนูไม่อยากอยู่แล้วค่ะแม่หนูเป็นอะไรบอกแม่ได้นะลูกตั้งแต่ที่หนูเอาตุ๊กตาตัวนี้เข้าบ้านหนูก็ดูแปลกๆ เอาตุ๊กตามาให้แม่เถอะแม่จะเอาไปทิ้งไม่นะอย่ามายุ่งกับตุ๊กตาของหนูแม่ออกไปจากห้องหนูเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าหนูบอกให้ออกไปไงจ้าจ้าจ้า
แม่ของเธอนี่จุนจ้านจังเลยนะ
ฉันขอโทษ
ไปที่แม่น้ำเดี๋ยวนี้
ได้ฉันจะไป
ฉันจะเอาชีวิตแก กระโดดลงน้ำเดี๋ยวนี้
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันว่าต้องเป็นเพราะตุ๊กตาตัวนี้แน่เลยที่ทำร้ายลูกของฉันคอยดูนะฉันจะเอาแกไปทิ้ง ลูกของฉันเอาแกมาจากกองขยะงั้นแกก็อยู่กองขยะไป
อยากทิ้งฉันก็ทิ้งเลย ฉันอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็มีคนมารับฉันไปอยู่ด้วย
ใครเอาตุ๊กตามาทิ้งเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยเราเอากลับบ้านไปด้วยดีกว่า นี่มันตุ๊กตาทุงทุงทุงนี่นะใครเอาเขามาทิ้งเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่ามันกำลังดังในเมื่อไม่มีใครต้องการมันถ้าอย่างนั้นฉันขอแล้วกันนะไปอยู่กับฉันที่บ้านนะจ๊ะแม่คะอ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอจ๊ะใช่ค่ะแม่นั่นตุ๊กตาอะไรอ่ะดูแปลกๆไม่เห็นน่ารักเลยตุ๊กตาทุงทุงทุงสฮูค่ะแม่แล้วลูกไปเอามาแต่ไหนเนี่ยเอามาแต่กองขยะค่ะสงสัยมีคนเอามาทิ้งเอาไปทิ้งที่เดิมเถอะลูกแม่ว่ามันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะไม่ค่ะแม่หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้หนูจะเก็บไว้หนูจะให้เขานอนกับหนูทุกคืนเลยงั้นก็แล้วแต่ลูกจ้ะ มิวกี้พี่ขอเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงด้วยหน่อยสิไม่ น่าขอเล่นหน่อยก็บอกว่าไม่ไงเฮ้ยขอเล่นแป๊บเดียวเองทำไมต้องห่วงด้วยเนี่ยก็บอกว่าไม่ว่าไม่ไงเซาซีอยู่นั่นแหละมิวกี้ทำไมต้องตะคอกใส่พี่ด้วยเนี่ยพี่ตกใจหมดเลยกลับห้องเธอไปได้แล้วเราอย่ามากวนใจฉันอีกจ้า เป็นอะไรเหรอจ๊ะลูกทำไมหน้าตาดูกังวลจังก็น้องน่ะสิแม่ช่วงเนี้ยเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อารมณ์ร้ายมากเลยเหมือนไม่ใช่มิวกี้คนเดิมวันๆเอาแต่ขลุกตัวอยู่ในห้องเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงอะไรนั่นหนูว่ามันแปลกมากเลยนะแม่แม่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันตั้งแต่มีตุ๊กตาทุงทุงทุงนั่นน้องก็เอาแต่เก็บตัวเงียบไม่พูดไม่จาไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเราจะทำยังไงกันดีคะแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะลูกฮะอะไรนะเธอจะให้ฉันทำอะไรหรอ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ฉันจะทำตามคำสั่งเธออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาที่เราฝันไปเหรอเนี่ยทำไมเราฝันว่าไอ้ตุ๊กตาทุงทุงทุงจะฆ่าเรานะในฝันมันเหมือนจริงมากๆเลยแถมยังน่ากลัวมากด้วย อ้าวมิวกี้มาหาพี่ทำไมดึกดึกดื่นๆเนี่ย พี่ถามเธอทำไมเธอถึงไม่ตอบมาหาพี่ทำไมตอนดึกๆเนี่ยมาเอาชีวิตแกไงล่ะตายซะเถอะ นี่แน่ <laughs> ทุงทุงทุงฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมาก ทำดีเดี๋ยวมีรางวัล
เอะอะอะไรกันเนี่ยลูก ฮะ ลูกทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะจ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มิวกี้นี่ลูกเป็นคนทำพี่เหรอ หนูไม่ได้ทำ ไม่ใช่ลูกเราจะใคร ในห้องนี้มีแค่ลูกกับพี่อยู่กันสองคนนะ ทุงทุงทุงทำต่างหาก ฮะ ทุงทุงทุงทำเหรอ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นตุ๊กตานะ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ ฉันรับคำสั่ง ตายซะ นี่แน่
Tung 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 sahur.